เสรีพิสุทธิ์เตือนประเทศไทยระวังทักษิณเตรียมดันลูกโอ๊คเป็นนายกคนต่อไปหลังอุ๊งอิ๊งส่อแววหลุดจากตำแหน่ง เสรีพิสุทธิ์เตือนระวังค่ะนายกคนต่อไปอาจจะถึงคิวของโอ๊คพานทองแท้ ทักษิณเอาวิธีการของฮุนเซนมาใช้ในประเทศไทยส่อเป็นอันตรายต่อสถาบัน กำลังเนื้อหอมมากๆนะคะสำหรับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทค่ะหลังจากที่เดินสายแฉเรื่องชั้น สิบสี่ แล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นหัวเรือใหญ่ค่ะที่ช่วยพาทักษิณกลับเข้าคุกอีกครั้งแน่ๆล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน หกเจ็ด ค่ะทางด้านของเสรีพิสุทธิ์นะคะก็มาให้สัมภาษณ์กับทางช่องแซ่บนิวส์นะคะทาง YouTube ค่ะซึ่งก็เป็นช่องที่พูดคุยกันเรื่องของการเมืองแบบเจาะลึกนะคะโดยมีบางช่วงบางตอนนะคะที่หลายคนเนี่ยให้ความสนใจมากๆเลยแล้วก็ตัดลงไปในโซเชียลนะนำไปแชร์ต่อกันเป็นจำนวนมากค่ะโดยทางด้านของเสรีพิสุทธิ์เนี่ยเขาได้เปิดเผยถึงเรื่องของตระกูลการเมืองสืบสายโลหิตค่ะทางด้านของนายพัชระสารพิมพานะคะผู้ดำเนินรายการเนี่ยเขาก็จี้ไปนะคะบอกว่าทีนี้เนี่ยถ้าหมดอุ๊งอิ๊งลูกเขยน่าจะขึ้นมาต่อไหมโดยทางด้านของเสรีพิสุทธิ์ค่ะเปิดเผยบอกว่าก็ผมคาดการไว้แล้วก่อนหน้านี้จากทักษิณก็มาสมชายแต่สมชายขาดตอนไปหน่อยแล้วก็มายิ่งลักษณ์แล้วก็มาใครล่ะเศรษฐาพร้อมกับทิ้งประโยคที่น่าสนใจค่ะบอกว่าแล้วเศรษฐาเป็นอะไรกับยิ่งลักษณ์ล่ะโดยพิธีกรรีบเบรกทันทีว่าเป็นเพื่อนกันซึ่งเสรีพิสุทธิ์ก็น่าจะทราบดีว่าพูดมากกว่านี้น่าจะส่อเข้าข่ายผิดกฎหมายค่ะก็เลยเบี่ยงประเด็นไปว่าแล้วใครอีกล่ะตอนนี้โอ๊คก็เป็นไม่ได้มั้ง แต่ถ้าไม่มีใครแล้วก็เป็นโอ๊คพานทองแท้ลูกชายคนเดียวของทักษิณนั่นแหละแต่ดูลูกเขยลักษณะดีกว่าแต่ว่าก็คงจะเอาชินวัตรจริงๆนั่นแหละก็คงต้องเอาโอ๊คมาไปฟังคลิปกันค่ะ
บ้านจันทร์ส่องหล้าได้ไปเดี๋ยวกำลังไปลูกเขยอีกแล้วเนี่ยไปลูกเขยสืบสายโลหิตอีกแล้วถ้าหมดอุ๊งอิงไปลูกเขยมีมีด้วยเหรอ
อ่า คุณไม่ ไม่ไม่เห็นแล้วก็ผมคาดการณ์ล่วงหน้าไม่ได้เหรอ คุณก็ไม่เห็นเหรอ จากทักษิณมาสมชาย ใช่ไหมสมชายมันขาดตอนไปหน่อยแล้วก็มา แล้วก็มายิ่งลักษณ์ถูกไหมยิ่งลักษณ์แล้วมาใครล่ะฮะหาเศรษฐาเป็นอะไรกับยิ่งลักษณ์อ่ะใช่ไหมแล้วก็มาอุ๊งอิ๊งเดี๋ยวก็
เป็นเพื่อน
มีใครอ่ะในตระกูลไอโอ๊คก็เป็นไม่ได้มั้งหรือถ้าไม่มีใครเอาโอ๊คมาเป็นก็ได้ ใช่ไหม
อืม
แต่ดูลูกเขยลักษณะดีหน่อยนี่
อืม
ใช่ไหมถ้าจะเอาชินวัตรจริงๆก็เอาเอาโอ๊คมากันแล้วกัน
นอกจากนี้นะคะก่อนที่จะเข้าเรื่องของชั้น สิบสี่ ค่ะทางด้านของเสรีพิสุทธิ์ยังได้ทิ้งท้ายไว้อีกนะคะบอกว่าคุณต้องคิดไปถึงวันข้างหน้าของสถาบันเรานะ ถ้าเขาคบหาสมาคมกับฮุนเซนมากๆเอาวิธีของฮุนเซนมาใช้ในประเทศไทยมากๆต่อไปจะเป็นภัยต่อประเทศชาตินะอย่ามาล้อเล่นนะควรที่จะป้องกันเอาไว้ก่อนสถาบันของเราเนี่ยจะได้มั่นคง
คุณต้องคิดไปถึง
อืม
อนาคตข้างหน้าของสถาบันเรานะ ถ้าเขาคบหาสมาคมกับฮุนเซนมากๆนะ นะเอาวิธีการของฮุนเซนมาใช้ในประเทศไทยมากๆต่อไปจะเป็นภัยต่อประเทศชาตินะ คุณอย่ามาล้อเล่นนะ
อืม ครับ
คุณต้องคิดไว้ก่อนป้องกันไว้ก่อน
ฮ่าฮ่า
นะสถาบันเราจะได้มั่นคง
ก็เรียกว่าเสรีพิสุทธิ์เนี่ยได้พูดมาแบบน่าสนใจขนาดนี้นะคะสำหรับเรื่องนี้เนี่ยแม้ว่าในตอนนี้เนี่ยจะไม่มีอะไรในกอไผ่นะคุณผู้ชมแต่ว่าต่อไปในอนาคตก็อาจจะเป็นไปตามที่ทางเสรีพิสุทธิ์เขากล่าวไว้ก็ได้ค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตอนนี้ได้เลยค่ะ